เดี๋ยวจะมีรถคันนี้ครับไปส่งมอบนอกสถานที่นะครับ ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรถสไลด์ไปให้กับทางลูกค้านะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้งานของเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็น Almera ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว วี แอล นะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ หนึ่งพัน เทอร์โบ อ่า ก็เดี๋ยวจะอธิบายตัวรถการใช้งานกันนะครับ คันนี้จะเป็น Almera หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้ว เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะมีกุญแจให้ลูกค้าอยู่สองดอกนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดรหัสกุญแจนะครับ ถ้าในกรณีอยากทำกุญแจเพิ่มครับ เอาโค้ดตัวนี้ไปทำที่ศูนย์บริการนะครับ รถคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวมีปุ่ม Smart Keyless Entry ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเอากุญแจมากดเปิดปิด ลูกค้าสามารถเปิดปิดได้ที่ตรงนี้ได้เลย กดที่หนึ่ง อันนี้คือล็อกนะครับ ถ้ามีเสียงติ๊ดหนึ่ง กดอีกที่หนึ่ง double เสียงมันจะเป็น double นะครับ ก็คือการปลดล็อกประตู อันนี้คือการปลดล็อกประตูนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายในด้านนอกของตัวรถก่อนนะครับ ล้อเป็นล้อ โอ แซด แท้นะครับ ล้ออัลลอยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเปิดที่ตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจมาเปิด มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดได้ รถคันนี้อย่างที่บอกเป็นตัวท็อป มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคัน ชุดแต่งเป็นชุดแต่ง Extreme นะครับ นี่คือสภาพภายนอกนะครับ วิธีการเปิดประตู Smart Keyless นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่ง มีปุ่มให้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันนะครับ จะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดู รถคันนี้เป็นตัวท็อปสุดก็คือมีในเรื่องของไฟหน้า Daytime นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เป็น แอล อี ดี รถคันนี้ครับ ตัวนี้จะมีตัว Smart Brake Entry อ่า ตรงนี้อย่าไปติดสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นโลโก้ที่มีพลาสติกครอบอะครับ จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ อ่า อย่าไปติดอะไรนะครับ หรืออย่าอย่าไปลงน้ำยาอะไรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้เซ็นเซอร์รวน มีเบรกอัตโนมัติให้ อ่า นี่คือภายนอก ไปต่อกันที่ภายใน ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับพนักพิงนะครับ อันนี้เบาะปรับสูงต่ำ วิธีปรับสูงต่ำก็คือโยกขึ้นโยกลงนะครับ อันนี้เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง พรมตัวนี้เป็นของแท้นะครับ Almera ตัวนี้ผมติดแป้นสปอร์ตมาให้ด้วย ก็คันนี้อย่างที่บอกเป็นรถของผมเองก็ติดตั้งของแท้ทุกชิ้นนะครับ ภายใน ตัวนี้เวลาสตาร์ทรถนะครับ ปุ่มจะอยู่ตรงนี้ กุญแจครับ ก็คือไว้ที่ตัวได้เลย ไม่ต้องหยิบออกมา ก็คือเหยียบเบรกค้างไว้กดปุ่มที่หนึ่งรถก็จะติดมาให้แล้วนะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่แค่ สองหมื่นสี่พัน กุญแจมีอยู่สองดอก ดอกหนึ่งอ่ะผมเปลี่ยนรีโมทให้แล้วนะครับ อีกดอกหนึ่งอ่ะคือเป็นกุญแจสำรอง เมื่อกี้นี้มันขึ้นว่าแบตเตอรี่ต่ำครับ ก็ถ้ากุญแจสำรองที่ผมใช้อะครับ มันจะเป็นดอกนี้ สักดอกหนึ่งเนี่ยแหละ ลองไปใช้ดู อีกดอกหนึ่งคือผมเปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้แล้วนะครับ ที่เมื่อกี้นี้มันขึ้นมันขึ้นน่าจะขึ้นกุญแจดอกสำรองที่แบตเตอรี่อ่อน เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ในเรื่องของพวงมาลัยก็จะมีในเรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียง ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของปรับโหมดของหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเลื่อนขวาปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นวิทยุ กดเลื่อนขวาอีกทีนึงก็จะเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของตัวรถ อันนี้คือการตั้งค่านะครับ รถทุกคันของ Olan Used Car ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์บริการมาเมื่อวาน ก็คือเข้าตอนเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนห้านะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ตอนที่เข้า ลูกค้าใช้ได้อีก เจ็ดพัน โลนะครับ จะเข้าอีกทีตอน สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่า อันนี้ สองหมื่นสี่พัน โอเคนะครับ ในเรื่องของพวงมาลัยปรับได้อยู่สี่ สี่ทิศทางนะครับ วิธีการปรับจะมีตรงนี้กดดันลงทีหนึ่งปุ๊บ อ่า ขึ้นบน ลงล่าง ยืดเข้ายืดออก ก็อยู่ที่สรีระของคนขับนะครับว่า จะถนัดแบบไหน ในเรื่องของตัวนี้จะมีในเรื่องของ ตัว รถประหยัดน้ำมันนะครับ วิธีก็คือรถคันไอ วิธีการใช้งานของตัวนี้นะครับ วิธีการสตาร์ทรถใหม่ปุ๊บอะในกรณีลูกค้าสตาร์ทรถใหม่อะ ก็ถ้าเราจอดรถนิ่งสนิทตอนติดไฟแดงอะเครื่องยนต์มันจะดับ ถ้าเราไม่ชอบระบบตัวนี้นะครับ กดออโต้ทีหนึ่ง มันจะขึ้นไฟ สีส้ม ก็คือรถจะไม่ดับแหละ ก็จะติดตลอดนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวามือ ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ หน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของกล้องรอบคันมาให้ อย่างที่ผมบอกก็คือเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ มันจะขึ้นกล้องถอยหลัง อันนี้คือกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคัน ด้านหน้า ด้านข้าง ซ้ายขวา ด้านหลัง หรือลูกค้าจะกดคาเมล่าทีเดียวก็ได้ ในกรณีเราจอดรถ หันหน้าเข้าไปกำแพง อยากรู้ว่ามันจะมันจะชิดกำแพงขนาดไหน อันนี้คือกล้องหน้า อันนี้คือกล้องรอบคัน ถ้ากดอีกทีหนึ่งจะเป็นกล้องเทียบข้าง จอดชิดกำแพง จอดชิดจอดชิดฟุตบาทนะครับ อันนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนคลื่นวิทยุ แอร์ พัดลมแอร์ อันนี้แอร์ auto วิธีการใช้งานแอร์ auto อะครับ อันนี้คืออุณหภูมิถูกไหมครับ ถ้าเราอยากใช้งานแอร์ auto อะครับ กด auto ทีหนึ่งปุ๊บ พัดลมแอร์จะเปลี่ยนตามอุณหภูมิ ของในห้องโดยสาร ถ้าอุณหภูมิมันถึงแล้ว พัดลมแอร์ก็จะเบาลง ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ไฟ โอเคนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่า สภาพดีมาก โอเคนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม shift lock นะครับ วิธี ก็คือจอดรถขวางขวางรถคนอื่นนะครับ ถ้าเราอยากให้รถมันเข็นได้คือ ดับเครื่องทีนึง แล้วก็มากดตรงนี้ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนมาเลื่อนที่เกียร์ จากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ N อันนี้ ปรับกระจกมองข้างพับกระจกนะครับ อันนี้อยากปรับกระจกด้านขวาดันตรงนี้มาที่ขวามือ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวา ล็อกรถปลดล็อกรถ ล็อกกระจกนะครับ กระจกออโต้นะครับ ฝั่งคนขับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เปิดฝากระโปรง เปิดฝาถังน้ำมัน รถคันนี้เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้ากับ อี ยี่สิบ ก็อยู่ที่ลูกค้าสะดวกได้เลย ก็มีประมาณนี้ อันนี้ปิดแอร์ เปิดแอร์นะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็วิธีการเปิดก็อย่างที่ผมบอกนะครับ กดตรงนี้แค่ทีเดียว อันนี้คือถาดแท้นะครับ ถาด วางของของแท้ ตัวนี้จะเป็น แม่ ไอตัวแม่ปั๊มลมนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉิน อันนี้คือน้ำยาอุดรอยรั่วของตัวของล้อนะครับ ก็จะมีเท่านี้ อ่าลองดูสีรถอีกทีหนึ่ง แจ่มมากคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการใช้งานของตัวรถ Almera นะครับ ถ้าใครสนใจออกรถมือสองนะครับ หรืออยากจะขายรถมือสองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร ในเรื่องของตัวรถมือหนึ่งหรือมือสองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมเคยเป็นผู้จัดการรถ Ford Mazda แล้วก็นิสสันอยู่นะครับ ก็มีความรู้พอสมควรอยู่ ฝากกับรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ยินดีกับรถเจ้าของคันใหม่ด้วย ที่มาออกรถกับ Olan Used Car นะครับ บอกเลยว่าได้รถคันนี้สภาพสวยมาก เป็นรถชื่อของผมเองนะครับ เลขไมล์แค่ สองหมื่นโล โอเคนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ